ผมวันนี้ก็ผมจากอาร์ทีวีนะครับเดี๋ยวในวันนี้เราจะมาเล่น Pet Simulator เก้าสิบเก้า อี บี ที่ไหนก็ไม่รู้นะ น่าจะห้าไม่ก็สี่ไม่ก็หกนะจำไม่ได้ละ ซึ่งในครั้งนี้ครับเราจะมาเล่นในอัปเดตของ Trading Card Event นะครับผม ก็ อันนี้เป็นแพ็คนะครับผม ไม่แน่ใจว่าเล่นกันยังไงนะครับผม เหมือนเราต้องเก็บเงินซื้อการ์ดหรือเปล่านะครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ แล้วก็ ไม่รู้ Combine card to pet อ๋อเนี่ย แล้วก็มีการ์ดให้เราเก็บมากมายครับผม โอเค เราต้องเก็บเงินก่อนใช่ไหม โอเคครับ ตอนนี้เงินพอที่จะสามารถซื้อการ์ดได้หนึ่งการ์ดแล้วนะผม ซึ่งการ์ด อ๋อมันมี auto อ๋อก็เราซื้อมาแล้วมันอยู่ตัวเรางี้เหรอ แล้ววันนี้คือ สามการ์ดหนึ่งเพชร นี่ครับทุกคน ลองดูนะ Retro Pad เราได้เป็น เออ เดี๋ยวนะ อ๋อ แล้วก็นี่ โอ้โห ชิบหายใช้เพชรด้วย มีแบบโกลเด้นนะฮะ อันนี้คือที่เราได้ โอ้เยี่ยม อย่างนี้เราก็ได้มา หนึ่งตัวแล้วใช่ไหมสำหรับสัตว์เลี้ยง แล้วก็ต้องเก็บเงินไปเรื่อยๆแล้ว ชาติไหนมันจะ ครบครับเนี่ย โอ้ my god ครับหลังจากที่ฟาร์มมาประมาณห้านาทีก็ได้การ์ดใหม่ครับผม ไม่รู้ว่าจะให้เล่นอะไรไปถึงไหนนะ อาจจะมีอัปเดตเพิ่มนะผมในอาทิตย์หน้าซึ่ง จะบอกบอกเลยว่า ก็จะบอกว่าถ้าปิดเทอมแล้วผมอาจจะไม่ว่างเนี่ย ไม่ต้องสงสัยนะครับ ผมต้องไปโรงเรียนนะ ไปแก้แน่นอนนะทุกคน เทอมนี้แม่งชิบหายวายวอดแน่ บอกเลยแต่ แต่ถึงจะยังไงก็ ถึงเวลานั้นก็ต้องทำอยู่ดีนะ อืม แต่ว่าเวลานี้นี่ผมทำงานครบ แกทำงานครบละ ดูซิว่าคะแนนจะพอหรือเปล่าแค่นั้นแหละ โอเค แล้วก็ได้สัตว์เลี้ยงตัวที่สองนะครับผม มาแล้ว ก็ พอยิ่งได้สัตว์มันก็จะทำให้เราเก็บเงินได้ง่ายขึ้นนะอันนี้คือ แต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมันเท่าไหร่ อันนี้ยังงงๆอยู่นะทุกคนอาจจะต้องรอถึงอาทิตย์หน้านะครับผม ว่ามันจะยังไงอะไรนะทุกคน แต่ว่าหลังจากนี้ก็คือ จะลงคลิปบ่อยขึ้นนะเพราะว่ามันเป็นช่วงปิดเทอมแล้วนะทุกคนใกล้ปิดเทอมแล้ว คือช่วงมีนานะทุกคนแต่ช่วงนี้คือ เอาไปก่อน แล้วก็ไอเกม Anime Defender นี่น่าจะเป็น อี พี สุดท้ายแล้วนะทุกคน เพราะว่าครบรอบต่อไปเนี่ยเราจะไปฉลองกันที่อื่นเกมอื่นนะผม ที่ไม่ใช่แมปนั้นแล้วนะ อาจจะเป็นแมปอื่นใน Roblox เลยจะเป็นเกมอื่นๆเลย อันนี้ก็ไม่ทราบอย่างแน่ชัดนะครับ ก็ มาบอกไว้แค่นี้แล้วแหละว่าตอนนี้ชีวิตคือ ตอนนี้ขอโฟกัสกับการ ส่งงานเพื่อที่จะไม่ติดศูนย์ก่อนติดรอก่อนนะพอจะติดก็ต้องไปแก้อยู่ดีนะฮะมันๆเลยครับผม ครับหลังจากที่เราได้ฟาร์มมาประมาณนึงนะครับผม ก็บอกเลยว่าแทบจะไม่เคลื่อนไหนไม่ทุยแทบจะไม่ขยับไปไหนเลยนะเพราะว่ามันใช้เวลาผมไม่ใช้เวลาแน่ๆไอ้เนี่ย บอกเลยว่ายังไงก็ นะ ไม่เหมือนเป็นแพ็คพวกฟุตบอลแม่อะไรเงี้ยแบบเหมือนพวก เปสอะไรเงี้ยทุกคน อีฟุตบอลอะไรเงี้ย ที่ต้องเปิดแพ็คเปิดการ์ดอะไรเงี้ยทุกคน มันมัน feel นั้นไหม แม่งแบบใช่เลยอ่ะแม่งคือแบบเอาเงินมาซื้อการ์ดแล้วก็แบบ แต่ว่า แบบเหมือนเป็นการ์ดนักเตะอะไรอันนี้เป็นการ์ดสัตว์เลี้ยงแทนอะไรเงี้ย อืมสงสัย สงสัยคนสร้างน่าจะเบียร์ฟุตบอลนะทุกคนณตอนนี้ นี่เราเปิดได้สองสองสองแพ็คนะ ใช่ไหม รีโจแพ็ค ดูครับว่าจะได้อะไรเปิดสองอันเลยนะ อืมมันมีโอกาสได้เรนโบว์ไหมเนี่ย เฮ้ยทำไมมีแต่เกมมี่คิบะอุ๊ย เดี๋ยว เมื่อกี้ได้ไหนมาวะ นี่นี่ไงเรนโบว์ เดี๋ยวเราได้ที่เป็นโกแล้ว ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ โอเคขึ้นมาหน่อยนะสำหรับพวกโกนะ เดี๋ยวผมจะลองเปิดแพ็คไอ้แพ็คแพ็คกลางดูนะทุกคน ที่ใช้ห้าหมื่นเนี่ยที่เป็น Nightmare Pack เนี่ยทุกคน ลองดูนะครับว่ามันจะยังไงนะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยต้องฟาร์มก่อนนะครับผม ครับหลังจากที่ลองมาประมาณสิบนาทีนะครับผมอาจจะไม่ถึงนะอาจจะประมาณเกือบๆประมาณนั้นนะประมาณสิบนาทีครับผม บอกเลยว่านั่งเครียดเลย นะครับผม มาได้เวลาครับผมลองดู ในแม่แพ็กนะครับผม ดูซิว่าหน้าตาจะเป็นยังไงครับผม โอเค เหมือนเราจะได้ เลยตัวหนึ่งนะทุกคน แม่งกากด้วยนะทุกคน บอกเลยว่าแทบไม่ต่างกันนะทุกคน ในการซื้อแพ็คในครั้งนี้นะฮะก็ ก็อาจจะไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่ แต่ไม่เป็นไรครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้คงจะมีเพียงเท่านี้นะใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับวันนี้ผมไปละ